ค่ะสวัสดีค่ะ หมี YouTube นะคะ พามาดูต้นเผือกนะคะ จากที่หัวมันจะเน่านะคะ เราเอามาลงกระถาง อันนี้เป็นกระถางกล่องโฟมนะคะ แป๊บเดียวค่ะ เผือกนี้เป็นอะไรที่มันปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ สูงจะเลยเอวไปแล้วนะคะ ดูสิคะ อันนี้ค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะ จากหัวที่มันจะเน่าเราปัดเอามาปลูกนะคะ อันนี้มาติดตาม เมื่อวานนี้เป็น เม็ดกลมๆนี้คือทำปุ๋ยมาจากพวก จุลินทรีย์นะคะ หมักแล้วก็ ใส่นมสด ใส่ถั่วเหลือง ใส่สับปะรดนะคะ แล้วก็ใส่กากน้ำตาลนะคะ หมักประมาณหนึ่งเดือนค่ะ แล้วก็เอาผสมกับดินนะคะ มาดูปุ๋ยนะคะ เนี่ยค่ะ หมักใส่ดินนะคะ อันนี้คือใส่ถั่วเหลือง ใส่จุลินทรีย์ แล้วก็ใส่ขี้วัวนะคะ แล้วก็หมักไว้ใส่นมสดค่ะ ใส่เปลือกสับปะรดนะคะ หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะ แล้วก็เอามาโรยตรงนี้ค่ะ มันก็จะได้เผือกให้ปุ๋ยอย่างงามเลยนะคะ ปุ๋ยนี้ไม่ไม่ได้ซื้อเองนะคะ คือหมักหมัก อันนี้เรามาดูใกล้ๆนะคะ ต้นนี้กำลังเกิดนะคะ อันนี้เป็นต้น มันฝรั่งค่ะกำลังเกิด อันนี้ต้นข้าวป่า มันมันฝรั่งกำลังแตกกิ่งขึ้นมานะคะ อันนี้เคปกูดเบอรี่นะคะ อันนี้มันฝรั่งกำลังเกิด มาดูตรงนี้ อันนี้คือต้นมันมันฝรั่งนะคะ ต้นนี้ค่ะ มันฝรั่งกำลังเกิด โอ้โห พามาติดตามต้นเผือกนะคะ เป็นต้นไม้ที่บอกรักคนปลูกตลอดเวลานะคะ ดูรูปหัวใจของเขาค่ะ ใบสวยงามมากเลยค่ะสำหรับคนรักต้นไม้นะคะ จะชอบมาดูค่ะ มาดูต้นใหญ่ของเขานะคะ มีน้ำกิ้งบนใบด้วยค่ะ สวยมาก คนเวลาเรารดน้ำเราก็รู้สึกว่าเขาบอกรักเราตลอดเวลานะคะ ต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ก็มาดูต้นขิงนะคะ ขิงนี้เป็นสมุนไพรเขาเรียกว่าอายุวัฒนะนะคะทำข้าวมันไก่ทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ หรือเราจะไป เอ่อ เขาเรียกว่าดองขิงค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะกินวันละสองสามชิ้นนะคะ แล้วก็ใบของเขานะคะ ขิงเนี่ยค่ะ เวลาเราปัสสาวะขัดนะคะ เอาใบของเขาไปต้มใส่กับน้ำตาลนะคะ แล้วเอามาดื่มนะคะ แก้ปัสสาวะขัดได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นข้าวป่านะคะ อันนี้มันสำปะหลัง <laughs> โอ้ยพูดผิด อันนี้ <laughs> อันนี้มันเป็นมันฝรั่งค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ มันฝรั่งกำลังเกิด เนี่ยค่ะ พามาดู เห็นไหม สวยไหม อันนี้ก็เป็นต้นเผือกนะคะ น่ารักเลย กำลังเกิดกระจุกกระจิก อันนี้เมื่อวานเราใส่ปุ๋ยไปนะคะ ก็เลยมาติดตาม มีต้นหอมโผล่ขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้เราปลูกใส่กล่องโฟมนะคะ มาดูอันนี้เล็กๆ ใบน้อยๆนี่คือใบอะไรคะ อันนี้ที่ปลูกนี้ก็คือ มันเป็นสตรอเบอรี่นะคะ กำลังเกิด ฝานเปลือกแล้วก็โรยๆเลยค่ะ กำลังเกิดสตรอเบอรี่กำลังเกิดเยอะเลย เห็นไหม ก็ปล่อยให้มันเกิดก่อนนะคะ โตแล้วจะมาถ่ายให้ดู อันนี้ก็คือ สวยไหมคะ โรสแมรี่ค่ะ กำลังแตกใบนะคะ จากที่เราปักชำไปค่ะ อันนี้ก็ สละนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ก็ทำให้ดินชุ่มฉ่ำค่ะ สละสวยๆ อันนี้อินทผลัมนะคะ ใส่ขวดพลาสติกไว้ เอ่อ ถึงเวลาก็จะเอาไปปลูกที่ต่างจังหวัดค่ะ ต้นนี้คือต้นอินทผลัมนะคะ ใส่ขวดพลาสติกไว้ เอ่อ มาชมต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือต้นอะไรคะ ต้นนี้คือต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะก็ปลูกไว้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นลองกองนะคะ เพาะเมล็ดลองกองไว้ มังคุดก็มีนะคะ อันนี้คือมังคุดนะคะ เนี่ยค่ะ พวกต้นนี้คือมังคุด อันนี้มังคุดนะคะ อันนั้นก็มังคุด ต้นนี้คือมังคุด ส่วนต้นนี้ที่ปลูกไว้นะคะ มองชัดๆ ปลูกใส่ในขวดพลาสติกปิดไว้นะคะ ต้นนี้คือต้นแอปเปิลค่ะ ก็อดเอามาถ่ายไม่ได้ พวกนี้คือส้มเขียวหวานส้มสายน้ำผึ้งนะคะ ค้าเค้ากันไป เพาะเมล็ดไว้ค่ะ อันนี้เผือกนะคะ ก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มาทำทำจากไข่ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะคะ ตั้งตากแดดใส่น้ำนะคะ มันก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เอาไว้รดต้นไม้นะคะ มาดูใต้ต้นสละนะคะ อันนี้คือต้นอะไรคะ อันนี้คือลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ เพราะ เพราะว่าส่วนตัวทำไมถึงเพาะพวกต้นไม้ต้นนี้ไว้ มันเกิดเป็นฤดูผลไม้ พอเลยฤดูผลไม้ไป เราก็จะไม่มีต้นไม้นะคะ มัน ในช่วงฤดูที่ได้กินผลไม้ เราก็จะเพาะพันธุ์ไว้เพื่อที่จะไปปลูกต่างจังหวัดค่ะ อันนี้ลิ้นจี่จักรพรรดิค่ะ เรามาเดิน เดินมาออกนอกสวนของเธอนะคะ อันนี้คือต้น ที่ปลูกนะคะ อันนี้คือต้นใบผงชูรสหรือคะน้าชยานะคะ อันนี้ค่ะ เป็นผักที่ เอ่อผัดใส่มาม่าอะไรอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ทำราดหน้า ผัดใส่น้ำมันหอยได้ยอดเยี่ยมเลยนะคะ หรือแทนผงชูรสได้เลย คือเด็ดยอดของเขาค่ะ แล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ แล้วก็เอามาอบไมโครเวฟก็ได้นะคะตำให้ละเอียดใส่กระปุกไว้แทนผงชูรสค่ะ หรือใครไม่มีไมโครเวฟก็เด็ดเอาไปตากแดด แล้วก็เอามาคั่วไฟให้ร้อน พอสุกแล้วก็มาตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่กระปุกไว้ค่ะ มาชมต้นนี้คือต้นอะโวคาโดนะคะ สูงมากเลยค่ะ เลยเอวไปแล้ว อันนี้คือต้นมันปูนะคะ ต้นมันปูเป็นผักที่ อร่อยมากเลยค่ะ มาดูต้นนี้ ต้นนี้นะคะ ต้นเผือกเหมือนกันปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ใต้ต้นต้นเผือกเนี่ยนะคะ ต้นนี้สวยที่สุดเลย อันนี้คือ ลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ ส่วนพวกนี้ค่ะ ส่วนตัวได้ซื้อเคปกูดเบอรี่มากินนะคะ เคปกูดเบอรี่รสชาติเป็นยังไงคะ มันก็จะหอม มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆ มัน มันอร่อยอยากบอกไม่ถูกค่ะ อันนี้พวกส้มเขียวหวานส้มสายน้ำผึ้งนะคะ ก็เพาะพันธุ์ในกระถางเดียวกัน กระถางนี้มี <laughs> ลิ้นจี่จักรพรรดิ เคปกูดเบอรี่ หรือทงเทงฝรั่งนะคะ แล้วก็ส้มเขียวหวานส้มสายน้ำผึ้งนะคะ อันนี้กินแล้วก็เพาะพันธุ์ใส่ในกระถางเดียว เนื่องจากเราไม่มีพื้นที่เราก็เลยปลูกไปแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ พามาดูพวกนี้นะคะ พวกนี้ลำไยอีดอนะคะกำลังเกิดมากเลย ส่วนกระถางนี้ผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ อันนี้สามารถกินเป็นผักสลัดเพื่อ เมนูคนรักสุขภาพได้เลยนะคะ ในกระถางใบนี้ก็จะมี เฮน่าหรือต้นกาวนะคะสำหรับย้อมผมนะคะ ปิดบังผมหงอกไม่ไม่ให้ผมขาวนะคะ แล้วก็ อันนี้คือต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะก็เพาะพันธุ์พันเงาะไว้ ส่วนต้นนี้คือลิ้นจี่จักรพรรดิค่ะ เอ่อกระถางเล็กๆกระจุกกระจิกเนี่ยนะคะ มันเกิดคือต้นอะไรคะ อันนี้ต้นละมุดนะคะ เพาะพันธุ์ละมุดไว้ เอ่อส่วนต้นนี้คือพวกส้มเขียวหวานค่ะ ส้มสายน้ำผึ้ง ก็คละเคล้ากันไปค่ะ วันนี้เช้านี้ก็พามาดูต้นไม้นะคะ เอ่อ ด้านนี้นะคะจะเป็นลำไยอีดอ ลำไยอีดอ อันนี้คือละมุดนะคะ ต้นนี้ต้นละมุด ส่วนต้นนี้คือต้นอินทผลัมค่ะ อินทผลัม พันเม็ดจูนนะคะ อินทผลัม หลังจากที่เราซื้อมาจากห้างสรรพสินค้านะคะ เอ่อ เราก็เอาเมล็ดของเขามาแช่น้ำค่ะ เอ่อ สามวันแล้วก็เททิ้ง วันที่หนึ่งแช่น้ำแล้วก็เททิ้ง แล้วก็ เอ่อ แช่น้ำอีกไปสามวัน แล้วก็เอามาเพาะนะคะ เอ่อ จากเป็นกล่องที่มันอยู่ในกล่องนะคะ เอามาปลูกได้นะคะ มันเป็นอินทผลัมอบแห้งค่ะ ส่วนนี้เป็นลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ อันนี้เป็นอะโวคาโดค่ะที่เพาะพันธุ์ไว้ เพาะพันธุ์อะโวคาโดไว้ ต้นนี้ก็ ต้นผงชูรสนะคะเนี่ยค่ะสวยมากเลย ต้นผงชูรส อันนี้คือมัลเบอรี่นะคะมัลเบอรี่ แล้วก็ อันนี้คือต้นอังกาบหนูค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะพามาชมต้นไม้ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดกิ้งติดตามให้ด้วยนะคะตั้งชื่อช่องว่าหมี YouTube ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ